สวัสดีครับ สวัสดีกันนะครับ ยามช่วงสวยๆ จักหน่อยนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้นะครับ ครับ เฮากะสิพาพี่น้องเฮามาเบิ่งนะครับ ช่วงบักม่วงออกดอกนะครับ หรือถึงฤดูกาลบักม่วงนะพี่น้องเด้อ บางสวนบางหม่องเพิ่นก็ออกดอกเต็มเบิดแล้วนะครับ แต่ว่าของเฮานะครับกำลังพวมที่ออกดอก หรือว่าเพิ่งกำลังที่ออกดอกนะครับ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ต้นบักม่วงที่ผมปลูกไปประมาณปีกว่าแล้วนะครับ ซึ่งต้นนี้นะครับ มีรสชาติดีมาก ดีกว่าหมู่ในสวนนะครับ มีอยู่ต้นเดียวข้อล่อนะครับ นี่แหละ ซึ่งเอามาจากนะครับ บรบือนะครับ หม่องเขาเจ้าขายต้นพันธุ์ไม้นะครับเด้อ แถวเส้นถนนบรบือ ไอ้บ้านไผ่นะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ ถ้าเฮาไปบรบือก็สิอยู่ฝั่งขวามือนะครับเด้อ นี่ ตัวนี้รสชาติดีมาก เป็นน้ำดอกไม้มันนะครับ เป็นพันธุ์น้ำดอกไม้มันนะครับ พี่น้องเด้อ ครับ มื้อนี้มาเว้าเรื่องบักม่วงนะครับเด้อ ซึ่งตอนนี้เขากำลังเริ่มออกดอกนะครับ ซึ่งคาดว่าปีนี้ต้นนี้อาจสินะครับ หน่วยดกกว่าปีกายนะครับ ซึ่งหม่องนี้มีแต่คนกินดีกว่าหมู่นะ เพราะว่ามันแซ่บนะครับ รสชาติของเขามันสิหวานนำนะครับเด้อ มันอมหวานไม่เปรี้ยวนะครับเด้อ เปรี้ยวผสมน้อยๆ นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งกำลัง นี่แหละครับ บางอันก็แตกเป็น นี่แหละครับพี่น้อง เป็นดอกแล้ว บางอันกำลังจับดอก จับจังซี่เห็นบ่ครับ เขาเรียกว่าจับดอกนะครับเด้อ ตัวนี้กำลังจับดอกเต็มเลยครับ ทุกกิ่งเลยนะครับนี่ ทุกกิ่งกำลังจับดอก นี่ เห็นบ่พี่น้อง เขากำลังจับดอกนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ แตกก้อนหมู่แล้ว ตัวนี้ก็คือกันนะครับเด้อ อันนี้เป็นพันธุ์ดอกน้ำดอกไม้มันนะครับ อันนี้คือพันธุ์ที่แนะนำเกษตรกรเลยนะครับ ถ้าพี่น้องไปถาม ถ้าไปซื้อต้นไม้ต้นไรนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อพันธุ์นี้นะครับ เพราะว่ามันแซ่บนะครับ แซ่บ ลูกใหญ่ น้ำหนักได้นะครับ ราคาดี ตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้าได้ซิมของเฮาแล้ว ผมรับรองว่าติดใจทุกคนนะครับ น้ำดอกไม้มันนะครับ ลูกใหญ่มากนะครับ เนี่ย เป็นโลนะครับ ลูกหนึ่งเป็นโลนะครับ เนี่ย ลูกหนึ่งเป็นโลเลยนะครับ กำลังจับดอก เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งพี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่าอันนี้คือกำลังเริ่มอัปเดตดอกนะครับ จับดอก จับกีบ จับหมาก จับผลอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ พี่น้องเบิ่ง รสชาติของเขาดีมาก ผมถึงแนะนำให้พี่น้อง นี่แหละ เลือกใส่พันธุ์นี้นำจักหน่อย มีไว้ติดสวนจักอย่างขี้ไล่จัก 10 ต้นนะครับ อย่าปลูกคือผม เพราะผมปลูกแค่ต้นเดียวหนึ่ง เฮาก็บ่คิดว่ามันสิแซ่บปานนี้เนาะ นี่ น้ำดอกไม้มันนะครับ เนี่ย บ่แน่ ถ้ามันต้นใหญ่มากกว่านี้ เฮาก็สิตอนพันธุ์ไว้ขยายพันธุ์ต่อนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ เนี่ย กำลัง นี่นะพี่น้อง กำลังนั่น กำลังจับดอก นะ ทุกอันเลยนะครับ กำลังจับดอกกันเต็มเลยนะครับ จับดอก จับหมาก จับผล บ่ได้ฉีดสารหยังทั้งสิ้นนะพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับ โอ้ นี่ครับ ดอกใหญ่ แต่ว่ามันก็บ่ได้ติดเบิดดอกพี่น้องเด้อ นี่ มันกำลังจับหน่วยนะครับเด้อ จับหมาก เห็นบ่พี่น้อง เขียวๆ ข้างในเป็นเนี่ย เห็นบ่ อันนี้คือลูกของเขานะครับ แต่ว่าถ้าเฮาฉีดสารหรือว่ามันก็ต้องฉีดสารนะครับ จักเป้หนึ่งนะครับเด้อ สารจับดอก จับหมาก จับผลนะครับ ฮอร์โมนเฮาล่ะพี่น้อง ฮอร์โมนน้ำมุงน้ำหมักเฮาล่ะก็ฉีดไปทั่วโลด นี่กำลังจับนะครับเด้อ เป็นน้ำดอกไม้มันนะครับ ก็ปลูกมาสิ 2 ปีบ่เหรอพี่น้อง เท่าที่จำได้ ปลูกริมสาเฮา ปลูกริมกระท่อมนาเฮานี่แหละ ต้นนี้นะครับ ก็บ่ได้ดูแลหยังหลายนะครับ น้ำก็แทบสิบ่ได้รด <coughs> เพราะว่าเขาอยู่ข้างสระ เพราะว่าถ้าพืชพวกนี้เขาติดเขานั่นแล้วนะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดแบบธรรมชาตินะ คือบ่จำเป็นต้องรดน้ำพร้อมนะครับ ถึงฤดูกาลเขาก็สิออกหมากออกผลมาให้เฮานะครับ ตามปกติของเขานะครับ ซึ่งเฮาบ่ได้บังคับเขานะครับ แต่ว่า <coughs> มีไว้ก็ดีเด้อครับพี่น้องเด้อ น้ำดอกไม้มัน มะม่วงที่แนะนำให้ปลูกเลยเป็นการดีนะครับเนี่ย เพราะว่าผมได้ซิมแล้วเนาะ ด้วยความรู้สึกของเจ้าของ ผมว่ามันแซ่บ นี่ แซ่บอร่อย ลูกใหญ่ น้ำหนักดี เนี่ย กินแล้วมันชุ่มคอชุ่มทุกอย่างนะครับพี่น้อง ตัวนี้ นี่ ส่วนน้องๆ เขากำลังสิจับนะครับเด้อ นี่ เป็นกีบ เป็นกีบเบิด ออกทุกหม่องแล้วครับพี่น้อง แต่ว่ามันสิติดบ่ติดก็ขึ้นอยู่กับเฮาครับ รักษาหรือว่าเฮาจับลูกจับดอกเขาให้เป็นนะครับเด้อ นี่ เพราะว่าผมก็มีแต่สายมั่วอย่างเดียวแหละผม นี่ ได้เท่าใดเอาเท่านั้นนะครับ สำหรับผมนะครับ สไตล์ผม ไม่เกี่ยวกัน <laughs> สไตล์ผมคือได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับ มี แต่ว่ามันบ่ขาดดอก 20 ลูกครับ ต่อต้น ต้นนี้ คือว่าไงแบบหวงคักกว่าอันหยังอีกพี่น้อง เนี่ย ไข่อีกนะครับเนี่ย ต้นนี้ เพราะว่ามันมีต้นเดียว แล้วก็มันอยู่ใกล้คนพร้อมนะครับ ถ้าคนย่างไปย่างมานะครับ มักจ้อง แล้วก็เห็นลูกของเขางามๆ ใหญ่ๆ นะครับ เนี่ย เขามักจ้องแล้วก็เผลอๆ เนี่ยก็เด็ดกลับไปนะครับ เด็ดไปกัน แกะกันไปกินเอานะครับ ตัวนี้มีอยู่ต้นเดียว คาดว่าบ่แน่อาจจะได้ตอนกิ่งนะครับ ตัวนี้ ทางนี้เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้อีกนะครับ รอบๆ ต้นของเขานะครับเด้อ รอบๆ ต้นนะครับ นี่ นี่ ข้างเทิงก็กำลังจับ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งว่าตอนมันจับดอกเบิดนะครับ มันสิมีความสวยงามขนาดใดนะครับ สำหรับน้ำดอกไม้มันนะครับ ต้นอื่นๆก็กำลังติดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหลังเดี๋ยวผมสิไปถ่ายเบิ่งนะครับ พวกน้ำดอกไม้สีทอง แล้วก็พวกสามฤดู แก้วขมิ้น น้ำดอกไม้เพิ่งปลูกไปกำลังแตกยอดแตกหยังใหม่นะครับเด้อ <coughs> รู้สึกว่าปลูกไปใหม่ก็ประมาณ 10 กว่าต้นบ่ น้ำดอกไม้สีทองเฮานะครับ ซึ่งบักม่วงในสวนผมนี่เยอะมากนะครับ เป็นร้อยๆ ต้นนะครับ <coughs> รอบสวนเลยครับ บักม่วง รอบสวนเลย ทั้งตะวันตก ทั้งตะวันออก ทั้งป่าม่วง ทั้งรอบภูสานะครับ มีแต่บักม่วง แล้วก็พืชอย่างอื่นผสมผสานกันไปนะครับ นี่ คือเฮามี เฮาปลูกไว้พวกไม้ยืนต้นนะครับ จั่งกล้วยจั่งซี้นะครับ มันก็ออกหมากออกผลมาให้เฮาครับ หลังจากนั้นเฮาก็ได้อาหารจากเขาคือเป็นพวกต้นกล้วย โยนให้ปูให้ปลาเฮากินนะครับ เพราะว่านี่ พอเฮาปลูกไว้ปุ๊บ มันก็อยู่ของเขาไปจั่งซี้แหละครับพี่น้อง ค่อยๆ เจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ สำหรับไม้ยืนต้น ไม้ใหญ่ ไม้อายุยาวนะครับ ส่วนอายุสั้นเฮาก็เฮ็ดผสมกันไปนะครับ เล็กๆ น้อยๆ นะครับ แต่ว่าอีกจักหน่อยนะครับเด้อ ทั้งบักม่วง บักพร้าว บักนาว บักไผ่ หลายอย่างหลายแนวพี่น้อง ที่เฮาที่ได้เก็บผลผลิตในโอกาสข้างหน้าที่ว่าเขาเจริญเติบโตได้สูงสุดแล้วก็ถึงขั้นออกลูกให้เฮา วนกันเลยนะครับ ปีต่อปี บักพร้าว บักม่วง อันนั้นอันนี้แน่นะครับ ผสมกันไปเลยนะครับ เนี่ย <coughs> แล้วก็พืชอย่างอื่นไปอีกนะครับ มันบ่แม่นมีเฉพาะอย่างเดียว กล้วยจั่งซี้แหละ คุณเห็นบ่พี่น้อง <coughs> ปีกล้วยออกเต็มเลยนะครับ มะพร้าว ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่เฮาปลูกไว้ ปลูกสะสมไว้ มันค่อยๆ ให้ผลผลิตเฮานะครับ อย่างเช่นกล้วย กล้วยนี่บ่ต้องพูดถึงครับ กล้วยหลาย กินจนบ่ทันนะครับ นี่ กินจนบ่ทัน ขายก็บ่ค่อยได้ไปขายนะครับพี่น้อง ส่วนมากเฮาก็ตัดลงมานะครับ ก็เอาไปแจกกัน แจกผู้เฒ่า ให้ผู้เฒ่าเอาไปขายนำแน่นะครับ ได้เทื่อละ 100 200 นะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ พุ้นนะพี่น้อง ผลไม้ที่แนะนำเลยนะครับเนี่ย น้ำดอกไม้มันเฮานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> นี่สุดยอดมากนะครับ ปลูกริมน้ำนะครับ ถ้าผู้ใดที่ปลูกจัก 10 20 ต้นนะครับ ผมว่าก็เป็นการดีเลยนะครับ เพื่อว่า <coughs> เวลาเขาออกแล้ว ลูกค้าเฮาได้ชิมนะครับ เขาก็สิถามหาว่า มีบักม่วงอันนี้บ่น้อ จั่งซี้นะครับพี่น้องเด้อ แต่ว่าราคาต้นพันธุ์ก็ค่อนข้างสูง สูงกว่าต้นบักม่วง พวกแก้วขมอกขมิ้นอยู่นะครับเด้อ เพราะว่ามันก็ของแพงอยู่จักหน่อยนะครับ แต่ก็บ่น่าจะเกินต้นหนึ่งก็ 100 กว่าบาท 200 เท่านั้นครับ ต้นพันธุ์มัน หรือว่ามากกว่านั้นนะครับเด้อ ต้นพันธุ์ของเขานะครับผม ตัวนี้ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคอยติดตามกันคลิปหน้านะครับ ว่าเฮาสิพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งหยังอีกนะครับ เพราะว่าก็บ่ค่อยได้อัพวิดีโอให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับเด้อ นั่นล่ะ ก็อันนี้เป็นผลไม้ที่แนะนำ บักม่วงที่แนะนำนะครับเด้อ แซ่บดีนะครับ แซ่บดี ลองเอามาปลูกไว้จักสวน เอ้ย จักต้นก็ได้นะครับ ในสวนเฮานะครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ